สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดเปิดคำสั่งเสียเสี่ยเต้ยบอกที่ซ่อนสมบัติ วันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ผู้สื่อข่าวรายงานว่าจากกรณีนายสมภารสุรันกุลอายุ สี่สิบ ปีหรือเสี่ยเต้ยอดีตสามีเจ๊อ๋อ เก้าสิบ ล้านได้เสียชีวิตเนื่องจากติดเชื้อในกระแสเลือดอย่างกระทันหันโดยมีเพื่อนๆเข้าไปโพสต์แสดงความเสียใจในเฟซบุ๊กของเสี่ยเต้ยจำนวนมากสำหรับเสี่ยเต้ยหรือนายสมภารสุรันกุลอายุ สี่สิบ ปีเคยถูกรางวัลที่หนึ่งกับนางวันรีปัญญาสายอายุ สี่สิบแปด ปีหรือเจ๊อ๋อ เก้าสิบ ล้านบาทอดีตภรรยาเมื่องวดประจำวันที่หนึ่งพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด หมายเลข หนึ่งสี่เก้าแปดสี่ศูนย์ จำนวน สิบห้า ใบและเลขท้ายสองตัวอีก สี่สิบ ใบรวมเป็นเงินรางวัลที่จะได้จำนวนถึง เก้าสิบ ล้านชีวิตครอบครัวเหมือนจะมีความสุขแต่ผ่านมาแค่สองปีเตียงหักซะแล้วหลังเจ๊อ๋อเปิดใจหย่ากับสามีเสี่ยเต้ยและจ้างหย่าถึง ห้าสิบ ล้านบาทและเสี่ยเต้ยได้ออกมาโต้เจ๊อ๋อทางเฟซบุ๊กทั้งน้ำตาแชร์พฤติกรรมเจ๊อ๋ออีกมุมจนมาเสียชีวิตล่าสุดผู้สื่อข่าวได้เดินทางไปที่บ้านเลขที่ หนึ่งหนึ่งศูนย์ หมู่ที่สี่ บ้านคำบอนตำบลหนองแสงอำเภอหนองแสงจังหวัดอุดรธานีพบว่าทางญาติได้ตั้งศพบำเพ็ญกุศลเสี่ยเต้ยหรือนายสมภารสุรันกุลมีเจ้าหน้าที่นำดอกไม้มาตกแต่งหน้าโรงศพและตั้งเต็นท์หน้าบ้านเพื่อรับแขกนายสนองสุรันกุลพี่ชายเปิดเผยว่าเมื่อวันที่ สิบแปด พฤศจิกายนที่ผ่านมาเต้ยมีอาการขาบวมเบื้องต้นได้ทำการรักษาตัวเองแบบพื้นบ้านแต่อาการไม่ดีก็เลยเรียกเพื่อนให้พาไปส่งโรงพยาบาลหนองแสงอาการหนักไม่ดีทางญาติๆก็เลยได้นำส่งต่อโรงพยาบาลศูนย์อุดรธานีและเสียชีวิตในที่สุดเมื่อเที่ยงคืนที่ผ่านมาแพทย์ลงความเห็นว่าติดเชื้อในกระแสโลหิตโดยพี่ชายบอกอีกว่าก่อนเสียชีวิตไม่ได้พูดอะไรกันเลยส่วนเรื่องจะทำพินัยกรรมหรืออะไรนั้นได้สั่งเสียว่าถ้าเป็นอะไรไปให้ไปเปิดตู้เซฟดูแต่ก็ไม่ได้บอกรหัสไว้โดยศพตั้งบำเพ็ญกุศลที่บ้านสวดพระอภิธรรมในเวลา สิบเก้านาฬิกาจนถึงวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสามและจะทำการฌาปนกิจศพในวันพุธที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน หกสิบสาม นี้ ณ วัดป่าเทพสถิตนิมิตมงคลหมู่ที่สี่ บ้านคำบอนตำบลหนองแสงอำเภอหนองแสงจังหวัดอุดรธานีผู้สื่อข่าวรายงานอีกว่าทางเพื่อนสนิทของเต้ยขอร้องสื่อมวลชนว่าไม่อยากให้นำภาพที่ถ่ายคู่กับเจ๊อ๋อลงเผยแพร่เพราะเรื่องที่ผ่านมาแล้วก็ขอให้สิ้นสุดกันไปและที่ผ่านมาเต้ยจากเป็นคนที่ร่าเริงสนุกสนานหลังเกิดเรื่องหย่าร้างก็กลายเป็นคนซึมเศร้ารู้สึกสงสารเพื่อนมากก็เลยไม่อยากที่จะให้นำภาพคู่ของทั้งสองมาลงเสนอข่าวพี่เต้ยจะได้ไปสู่สุคติอย่างไรก็ตามทางทีมงานขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวและเพื่อนๆของเสี่ยเต้ยด้วยนะครับท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ